คนตื่นธรรมมีวิธีจัดการกับอารมณ์เชิงลบอย่างไรทิ้ง หน้าที่คือทิ้งอย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจความคิดแง่ลบหน้าที่เราคือมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันแล้วทำอะไรสงสารเขาเจริญเมตตาพูดง่ายๆคนที่จะจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้อย่างดีคือมีพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาคือปรารถนาดีกับทุกๆคนถ้าเราปรารถนาทุกคนเราจะเกลียดคนอื่นได้ไหม ไม่ได้เพราะความปรารถนาดีมันตรงข้ามกับคำว่าเกลียดเขาถูกต้องป่ะคนเกลียดใครมันปรารถนาดีกับใครได้ไหมไม่ได้มันมีแต่ปรารถนาละปรารถนาร้ายประสงค์ร้ายมุ่งร้ายนี่เรียกว่าคนที่ไม่มีเมตตา คนมีเมตตามันเห็นอะไรใครทำอะไรมันจะปรารถนาดีมองเขาในมุมที่ดีไปหมดถ้าเราเห็นใครสะดุด ถ้าเราปรารถนาดีกับเขาเราจะเป็นไงรู้สึกสงสารวิ่งเข้าไปช่วยเขาวิ่งไปกรุณาเขาแต่ถ้าคนไม่ได้มีปรารถนาดีคนให้คนนั้นสะดุดเป็นไงนั่งขำหัวเราะเยาะเย้ยสมน้ำหน้ามันอย่างเงี้ยนี่คือลักษณะของคนที่ไม่มีเมตตาคือไม่มีลักษณะของการปรารถนาดีกับบุคคลใดเลย เมื่อเราปรารถนาดีกับบุคคลอื่นเป็นเราจะเข้าไปกรุณากับเขาได้เหมือนในคนเมื่อกี้เนี่ยสะดุดแล้วล้ม ล้มเสร็จปุ๊บเราเลยวิ่งเข้าไปช่วยเป็นอะไรไหมคุณพี่หรือเห็นคนเป็นลมวิ่งเข้าไปช่วยเขาเอายาดมมาดมเอาไปเอาเอาหนังสือเอาผ้าเอาพัดมาพัดให้เนี่ยเรียกว่าเข้าไปกรุณาคือช่วยเหลือเขา การกรุณาคือการลงไปช่วยเหลือคนคนใดคนหนึ่งให้ได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นตรงหน้านี่เรียกว่าเข้าไปกรุณาการซื้อข้าวให้คนที่ยากลำบากการบริจาคให้กับคนที่ไม่มีการขับรถไปส่งในช่วงที่เวลาฝนตกให้กับเพื่อนที่ กลับบ้านไม่ได้เราก็เลยอาสาไปส่งนี่เรียกว่ากรุณาต่อเขา เมื่อเรามีเมตตาปรารถนาดีกับใครเราจะกรุณาต่อคนนั้น เราสังเกตไหมเวลาเรารักลูกเราอ่ะลูกเราขออะไรเราก็ให้ไหมเราก็ให้ถ้าเราสามารถให้ได้ถูกต้องป่ะนั่นเพราะอะไรเพราะเราปรารถนาดีกับลูกเราอยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกเราถูกต้องป่ะเพราะเราปรารถนาดีกับเขาเวลาไปไหนมาไหนนึกถึงพ่อถึงแม่เลยซื้อของดีๆไปฝากพ่อฝากแม่เพราะเราอะไรเราปรารถนาดีกับพ่อแม่พ่อแม่ไปไหนก็ไปเที่ยวซื้อของกลับมาฝากลูกเพราะ ปรารถนาดีกับลูก เห็นไหมครูบาอาจารย์ขวนขวายในการตั้งใจสอนธรรมะนี้หรือสอนหนังสือนี้กับลูกศิษย์ของตนเองนี่ก็เรียกว่ากรุณาต่อมีความปรารถนาดีต่อลูกศิษย์ของตนเอง เนี่ยเวลาลูกศิษย์กำลังหลงทางก็ตำหนิติติงตักเตือนให้ลูกศิษย์กลับเข้ามาอยู่ในทางนี่เรียกว่าปรารถนาดีเห็นไหมมันเป็นความเมตตาเมื่อความเมตตามีความกรุณาย่อมมีตามมา กรุณาคือช่วยเหลือเขาตลอดเวลาเมื่อมีความกรุณาจะมีอะไร มุทิตาเมื่อเราช่วยเหลือเขาอะแล้วเราช่วยเหลือเขาไม่ได้เราจะให้กำลังใจเขาไหม เริ่มให้กำลังใจหรือช่วยแล้วแล้วเราช่วยได้ เขาเรียกอะไรช่วยได้พอประมาณไม่ได้ช่วยได้เต็มที่เขายังไม่ได้พ้นทุกข์จากความทุกข์ที่เขากำลังเผชิญอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็เลยบอกว่าไม่ไม่เป็นไรนะสู้ๆนะฉันเชื่อว่าเธอทำได้วันหนึ่งจะมีคนดีๆมากกว่าฉันเยอะเนี่ยอาจจะมาช่วยเธอก็ได้ขอให้เธอผ่านพ้นจากอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะนี่ ให้กำลังใจเรียกว่ามุทิตาจิต คนจะมุทิตาจิตได้ต้องเป็นคนที่รู้จักกรุณาคนอื่นเป็นคือช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ มันจึงเข้าไปให้กำลังใจกับทุกๆคนได้คนให้กำลังใจคนเป็นเนี่ย เวลาที่เขาเห็นใครมีความทุกข์และเขามีกำลังเพียงพอในการช่วยได้นะเขาจะพร้อมช่วยเสมอ แต่ถึงที่สุดถ้าเขาช่วยไม่ได้เขาจะคอยเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆเพราะเขาช่วยจนถึงที่สุดแล้วมันไม่สามารถช่วยได้ไปมากกว่านี้ถ้าช่วยมากกว่านี้เขาจะเริ่มเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองแล้วเขาเลยทำอะไรเขาเลยพยายามให้กำลังใจ ให้กำลังอกกำลังใจหนุนใจให้เขาสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ และคนที่มีกรุณามีมุทิตาให้กำลังใจของคนอื่นได้มันจะให้อะไรต่อไปได้ มันจะให้ตัวเองได้คืออะไรวางอุเบกขา วางเฉยมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะมันจะมานั่งกังวลอะไรบางคนเนี่ยช่วยทุกทางเลยนะแต่ปรากฏกลับมานั่งกังวลตายแล้ววันนี้ฉันควักเงินให้มันไปช่วยวันนี้มันลำบากปรากฏว่าตอนนี้ฉันเหลือเงินอยู่ไม่กี่บาทแล้วมันเริ่มทุกข์ใจยังเริ่มทุกข์ใจนี่เดือดร้อนตัวเองแล้วถูกต้องไหมมันเริ่มเบียดเบียนเดือดร้อนตัวเองอุเบกขาไหมไม่อุเบกขาเพราะอะไรมันช่วยจนเกินกำลังของตัวเองจนนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนของตัวเองจนได้ ดังนั้นการช่วยใครก็แล้วแต่อย่าให้ความเดือดร้อนนั้นกลับมาอยู่ที่ตัวเอง ให้ตั้งอยู่บนความพอดีในการช่วยอย่ามากเกินไป น้อยเกินไปก็ได้แล้วแต่เราแต่อย่าเกินกว่าความพอดีที่ตัวเองจะสามารถทำได้ไม่งั้นสุดท้ายมันจะกลับมาเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเอง เมื่อเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองสุดท้ายใครเป็นคนทุกข์อ่ะ ก็ตัวเองก็แหละเป็นคนทุกข์ใจเองร้องไห้น้ำตาไหลเองเพราะอะไรเพราะตัวเองนำมาซึ่งการเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองไม่ยอมวางไง พอเวลาเขามาขออ่ะช่วยอีกมาขออีกอ่ะกูช่วยอีกมาขออีกก็มาช่วยอีกแล้วก็นั่งบ่นว่าไม่ไหวแล้วไม่มีเงินจะให้แล้วแต่มาขอเป็นไงควักให้อีกเนี่ยเรียกว่าไม่วางเฉยแล้วก็มานั่งบ่นเพราะอะไรสงสารมันน่าสงสารก็เลยจำเป็นต้องให้สงสารตัวเองก่อนไหมคำถามเนี่ยคนไม่วางอุเบกขา เมื่อไม่วางเฉย ไอ้ตัวพวกเนี้ยมันก็กัดกินเรา เมตตามีไหมมีกรุณามีไหมมีมุทิตามีไหมมีแต่วางเฉยไม่เป็น เมื่อวางเฉยไม่เป็นอีกหน่อยนะไอ้คำว่าเมตตากรุณามุทิตาเนี่ยล้มหมดหน้ากระดานเลยเพราะอะไรรู้ไหมเฮ้ยกูเคยเมตตาคนมาเยอะแล้วแต่ถึงเวลาเมตตามันไปไม่เห็นมันจะดีกลับคืนมาเลยเริ่มวางผลเลยป่ะ เพราะไม่เคยได้มีประสบการณ์ของเก่ามาคิดว่าทุกคนจะต้องเป็นเหมือนกันหมดฉันเลยเกิดความอะไรตระหนี่เลยเกิดความตระหนี่ขี้เหนียวในใจเลยไม่แบ่งปันใครแล้วเพราะฉันเคยแบ่งปันไปไม่เห็นมีใครตอบแทนกลับคืนมาฉันทำคนบุญกับคนไม่ขึ้นทำบุญไปเท่าไหร่มันก็เอาไปหมดเลยมันก็ยังโกรธยังเกลียดยังอาฆาตพยาบาทมาร้ายฉัน เนี่ยฉันทำบุญกับใครก็ไม่เคยทำบุญขึ้นสักครั้งเลยแล้วฉันจะทำไปทำไมล่ะในเมื่อทำบุญกับใครก็ไม่เห็นมีใครตอบแทนอะไรกลับคืนมาเห็นไหม ปัญหาเริ่มเกิดเพราะอะไรตัวเองไม่วางอุเบกขาตัวเองไม่ยอมวางเฉยไม่ยอมปล่อยไปว่าเราทำได้แค่นี้ก็ต้องรู้จักพอประมาณว่ามันแค่นี้แต่เราดันทุลังจะให้มันมากกว่านี้ไงและคำถามคือมันไปต่อได้ไหมล่ะมันก็ไปต่อไม่ได้สุดท้ายความเดือดเนื้อร้อนใจตกกับใครตัวเอง รับสภาพ นี่ วิธีการจัดการกับแง่ลบ ยิ้มแบบไม่เสียกิริยา ยิ้มแบบไหนครับยิ้มธุรกิจ ยิ้มธุรกิจแบบกูเนี่ยใครมาขอถ่ายรูปกูยิ้มธุรกิจอย่างเดียว ยิ้มไปแล้วตาแข็งอ่ะ นี่เรียกว่ายิ้มธุรกิจเพราะกูรู้จะยิ้มยังไงจริงๆคนต่อคิวรออยู่เป็นร้อยคนอย่างเงี้ยจะให้ยิ้มยังไงมาสดชื่นทุกยิ้มมันจะเป็นไปได้ยังไง ใครยิ้มได้มายิ้มให้กูดูหน่อยร้อยยิ้มอ่ะมึงจะยิ้มยังไง เออใช่หรือเปล่าล่ะบางทีเราจะยิ้มยังไงให้จริงใจแบบไหนมันถึงจะเรียกว่าไม่เสียกิริยายิ้มไปเถอะมึงจะยิ้มยังไงก็ได้ขอให้มึงจริงใจอ่ะ ปากมันจะบุดจะเบี้ยวแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าในใจเราอ่ะมีเจตนาแบบอยากยิ้มให้เขาอ่ะยิ้มไปเถอะ มันจะสัมผัสได้สัมผัสไม่ได้เชื่อของมันแต่อย่างไรสุดเจตนาในใจเราเจตนาดี คำว่ายิ้มแบบไม่เสียกิริยาคือยังไงอ่ะถ้ามึงกลัวเสียกิริยาก็ไม่ต้องยิ้มเอาสกอตเทปแปะปากไว้ ไม่ต้องยิ้มง่ายๆเพราะถ้ากลัวเสียกิริยา การยิ้มเป็นเรื่องดีไหมดีแต่ถ้ามันกำลังด่าเราอยู่แล้วเราไปยิ้มลอยหน้าลอยตายิ้มต่อหน้ามันอันนี้เริ่มดีไหมว่าเริ่มไม่ดีแล้วนะอาจจะมีอะไรลอยใส่หน้าเรามาก็ได้แล้วอาจจะไม่ได้มีโอกาสยิ้มอีกเลยก็ได้ดังนั้นเวลายิ้มเนี่ย เสียกิริยาไม่เสียกิริยามันอยู่ที่เราอ่ะจริงๆเราทุกคนมีวุฒิภาวะรู้เพียงพออยู่แล้วเวลาเรามีความเรายิ้มเรายิ้มเพราะอะไรเพราะเรามีความสุขถูกต้องป่ะการยิ้มแบบมีความสุขมันต่างจากยิ้มแบบเยาะเย้ยถูกต้องไหมการยิ้มเยาะเย้ยเพราะคนคนนั้นเนี่ยกำลังล้มเหลวล่มจมเราเลยยิ้มเยาะเย้ยเขาด้วยความสะใจว่าเรารอวันนี้มานานที่จะยิ้มแบบเนี้ยแต่มันไม่ยิ้มด้วยความบริสุทธิ์ใจมันไม่ยิ้มด้วยความสุขฝ่ายกุศลมันยิ้มด้วยความสุขฝ่ายอกุศลมันยิ้มด้วยความอาฆาตพยาบาทมาดร้าย มันมีความสุขก็จริงแต่สุขนั้นเป็นสุขแห่งความคับแค้นใจเป็นสุขแห่งความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเป็นสุขที่นำไปสู่ทุกขติวินิบาตสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยมันเป็นความสุขที่นำไปเพื่อกิเลสตัณหาหนาแน่นในจิตใจ มันไม่ใช่ความสุขที่เป็นความสุขจริงๆมันเป็นความสุขปลอมๆมันเป็นความสุขที่คิดว่าเฮ้ยมันสะใจดีจังเลยไอ้คนที่มันเคยทำลายทำร้ายเรามามันเคยนอกใจมันเคยดูถูกเหยียดหยามมันเคยนู่นนี่นั่นมา แล้วปัจจุบันมันกลับมากำลังล่มจมเมื่อเช้าอาจารย์เดินทางมา ที่สนามบินดอนเมืองมีคนหนึ่งเดินมาหาอาจารย์แล้วมันก็โวยวายเสียงนะอาจารย์อาจารย์ก็แบบกูจะอายดีไหมเนี่ย คือเวลาอาจารย์อยู่สนามบินอาจารย์จะรู้สึกเขินมากทุกครั้งที่มันคนแบบมันแหกปากอ่ะคือถ้ามันมาเงียบๆอ่ะอาจารย์จะไม่ว่าอะไรแต่บางคนอาจารย์ คืออาการมันออกแบบอะไรของมึงเนี่ยฮะ แล้วคนในสนามบินมันเยอะเรานึกออกมาแล้วอาจารย์อ่ะแล้วคือในสนามบินมันจะมีใครฝรั่ง ฝรั่งมันก็มองอีนี่คือใคร แล้วเมื่อเช้าที่ฮาสุดคือคนจีนจู่ๆเดินมาขอถ่ายรูปอาจารย์แล้วมันก็พูดภาษาจีนมาแล้วอาจารย์ก็บอกอะไรวะแอดมินก็ไปถามปรากฏเป็นคนจีนแล้วมันรู้จักอาจารย์ได้ยังไงอาจารย์งงมันไปรู้จักอาจารย์มาจากไหนก็ไอ้คนจีนแล้วมันแบบทำท่าตื่นเต้นดีใจมากอย่างเงี้ย แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาตอนอาจารย์เข้าเกตไปแล้ว ก็เดินเข้ามาอาจารย์หนูดีใจมากอาจารย์สอนหนูว่าเวลาใครเลวมาเนี่ยเราต้องเลวกว่ามันร้อยเท่า อาจารย์ก็นั่งคิดกูสอนมันตอนไหนวะ อาจารย์ก็ยืนคิดแล้วคือเราสตันไปพักหนึ่งอาจารย์ก็ไม่ตอบโต้เลยนะอาจารย์ก็ยืนสตันไปแป๊บหนึ่ง พยายามประมวลผลอยู่ว่าตอนมีคลิปไหนที่กูพูดหรือเปล่าวะ กูพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าทำไมมันถึงได้พูดแบบนั้นคือมันเป็นแบบมันเหมือนมันมีปัญหาเรื่องฟ้องร้องกับคนข้างบ้านมันแล้วคนข้างบ้านเนี่ยมันค่อนแขวะมันเยอะโกหกตอแหลอะไรในศาลแล้วสุดท้ายมันก็ชนะคดีมันก็บอกว่าหนูขอบคุณอาจารย์มากเลยที่อาจารย์สอนหนูมาอย่างดีหนูเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้กูต้องภูมิใจใช่ไหมเนี่ยที่กูเปลี่ยนแปลงมึงได้เนี่ยแต่แต่เขาน่าจะพูดผิดแหละเขาน่าจะพูดผิดแล้วเขาก็แบบพูดมาว่าเนี่ยเขาหนูเปลี่ยนเปลี่ยนได้เยอะเลยจากไม่ให้อภัยใครก็ให้อภัยอ่ะพอเวลาอาจารย์ฟังอันนี้ปุ๊บอาจารย์คลายใจแล้วแสดงว่าอีประโยคแรกมันคงจะพูดผิดนะ มันคงจะเข้าใจผิดไปเองอ่ะเออมันมันมันคงจะพูดเร็วอ่ะมันตื่นเต้นจัดอย่างเงี้ยนะฟันมันลิ้นมันคงรัวคงพันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันปิดท้ายสวยไงก็เลยแบบโอเคกูรอดอย่างน้อยเราไม่ได้สอนผิดอย่างเงี้ยเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เนี่ย แบบเนี้ยคือเรายิ้มอะไรก็แล้วแต่เราต้องยิ้มด้วยการไม่เสียกิริยาคือยิ้มจากใจยิ้มจากภายในยิ้มจากความเป็นจริงอ่ะอย่างที่ในสังคมเราชอบใช้คำว่ายิ้มสยามใช่ไหมยิ้มสยามกับยิ้มแสยกว่าไม่ต่างกันนะทุกวันเนี่ยอียิ้มสยามในตัวปลอมเนี่ยกูจะบอกให้ ทุกวันนี้คนไทยเราชอบยิ้มสยามแต่มันกัดฟันยิ้มเข้าหากันถูกต้องป่ะมันยิ้มกันอะเราเคยเห็นนักการเมืองยิ้มหากันไหมอีฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเวลาเจอกันยิ้มใส่กันแต่เวลาลับหลังนี่ด่ากันสาดเสียเทเสียเลยไอ้นั่นน่ะยิ้มแสยะไม่ใช่ยิ้มยิ้มสยองด้วยใช่ไม่ใช่ยิ้มสยามอะนะน่าจะสยองเพราะอะไรเพราะมันเป็นการยิ้มที่เป็นการเชื่อเฉือนกันอะด้วยความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายในใจแต่เพราะต้องตีหน้าซื่อใส่กัน เพราะมีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายแต่ต้องยังทำงานร่วมกันอยู่เวลาเจอหน้ากันก็เลยยังยิ้มให้กันได้ เห็นไหมมันสยองนะมันน่าสลดหดหู่มันน่าสลดสังเวชเพราะอะไรเราไม่เอาความจริงใจมาแสดงออกต่อกัน ในที่ทำงานเกลียดกันจะเป็นจะตายอยู่ต่อหน้าเนี่ยคุยว่าดี happy ไปกินข้าวกันไหมอยู่เบื้องหลัง มึงอย่ามาในอีหน้ามันสารพัดใจอีมาใช่ไหมเมื่อกี้กูจะเกือบจะหลุดคำว่าอีดอกไม้มาแล้วเมื่อกี้นี้ มันติดมาจากในหนังในละครเยอะนะ จากคุณนายที่สี่ บ้านอาจารย์คเชนใครวะ คุณนายที่สี่บ้านอาจารย์คเชนคือใครอ่ะ อยู่ในนี้เหรอ มีป่ะ ใครเป็นคนจดกระดาษคำถามนี้มาทำไมถึงรู้จักคำว่าคุณนายที่สี่ เพื่อนอาจารย์อ่ะมันมีเมียเยอะ แล้วมันชอบเรียกคุณนายที่หนึ่งคุณนายที่สองคุณนายที่สามคุณนายที่สี่ แล้วมึงเป็นคุณนายที่สี่เหรอเนี่ย มึงก็ยังกล้าไปเป็นเมีย